กราบสวัสดี เอฟ ซี น็อตตี้ครับ พอดีวันนี้แขกเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์อาจารย์ก็เลยมาช้า ก็จะมาอัดฮานอยให้เอาปากกากระดาษขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ โทษทีครับ โทษที นึกว่าจะไม่ว่างแล้วเนี่ยขอแขกกลับบ้านนะเมื่อกี้ เออ คนเยอะจริงครับ ฝนก็ตกคนก็เยอะ วันนี้ก็เป็นพันเหรอเนาะ อ่ะฮานอยวันนี้ เด่น เด่นหกฟันหกรุ่นหกหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับอัดได้เลยหกห้า หกสอง สองห้า หกหก หกศูนย์แล้วก็หกเก้านะ วันนี้คิดว่าแตกสามตัวเลยนะ ฟังอีกครั้งหกห้า หกสอง สองห้า หกหก หกศูนย์แล้วก็หกเก้าสามตัวมีหกสองห้าหกห้าสอง หกห้าสองหกห้าศูนย์สองหกสอง หกห้าสองหกห้าศูนย์สองหกสองคิดว่าวันนี้แตกสามตัวเม็ดเดียวหกห้าเน้นเลยหกห้าหกสองสองห้านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะมาช้าดีกว่าไม่มาแต่มาด้วยความรวยครับ สวัสดีครับ